ทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าห่มพระธาตุ ถวายเป็น พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพื่อสืบทอด พระศาสนา เจริญบุญกุศล ในธรรม จรรโลงคุณงามความดี ด้วยบุญกุศล อานิสงส์นี้ ขอส่งให้กับ เจ้ากรรมนายเวร และจงเป็นไปตาม ผู้มีจิตศรัทธา ที่ได้อธิษฐานไว้ สำเร็จทุกประการ
สำเร็จทุกประการ
และเราลูกหลาน ขอตั้งปณิธาน ตรงต่อพุทธองค์ จะศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรมะ เผยแผ่ธรรมะ เป็นกิจหน้าที่ อันสำคัญของลูก ในการประกอบเหตุดี อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ตลอดกาลนานเทอญ